เรียนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ดิฉันนางสาวอุไรวรรณ จินดาวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจะทิ้งพระ ขอรายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลงประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับผิดชอบบริหารโรงเรียนสองโรงเรียนคือ โรงเรียนบ้านจะทิ้งพระ และรักษาการโรงเรียนวัดแหลมวัง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนบ้านจะทิ้งพระ มีนักเรียนจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน มีข้าราชการครู แปด คน ไปช่วยราชการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการเรียนรวม หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน สำหรับโรงเรียนวัดแหลมวัง มีนักเรียนจำนวน สามสิบ คน มีข้าราชการครูจำนวน สาม คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน วิทยากร หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน ไม่มีนักการภารโรง การบริหารจัดการสถานศึกษา ใช้รูปแบบวงจรคุณภาพเดมมิง พี ดี ซี เอ ในการพัฒนาคุณภาพของโรงเรียน โดยครูและบุคลากรทุกคนร่วมกันวางแผน ร่วมกันปฏิบัติตามแผน พร้อมทั้งตรวจสอบและปรับปรุงกระบวนการในการทำงาน โดยโรงเรียนได้รับการพัฒนาและได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาเป็นอย่างดี ผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายหน่วยงานต้นสังกัด และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่ โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา ความคาดหวังของชุมชน ความต้องการจำเป็นของผู้เรียน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ได้จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถและศักยภาพตามวัย โดยดำเนินการตามแผนพัฒนาที่กำหนดไว้ เช่น จัดกิจกรรมพัฒนาเด็กปฐมวัยให้มีพัฒนาการด้วยรูปแบบการจัดประสบการณ์ที่หลากหลาย นำนโยบายอนุบาลโดดเด่นมาดำเนินงาน ส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ที่สำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเฉพาะทักษะการคิดวิเคราะห์ การสื่อสาร การคำนวณ ได้จัดกิจกรรมต่างๆให้นักเรียนได้เรียนรู้ เช่น กิจกรรมยามเช้าหน้าเสาธง กิจกรรมการทดลองทางวิทยาศาสตร์ กิจกรรมชุมนุมต่างๆ เช่น ชุมนุมดนตรี ชุมนุมทักษะชีวิต ชุมนุมกีฬา ชุมนุมงานประดิษฐ์ ตลอดจนกิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการ และการร่วมกิจกรรมกับชุมชน จัดกิจกรรมปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมที่ดีงาม มุ่งเน้นความมีจิตสาธารณะ นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำรงชีวิต ในรูปแบบของกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมตามรอยพ่อของแผ่นดิน เด็กดีมีเงินออม กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมเสริมสร้างความจงรักภักดี ต่อสถาบันหลักของชาติ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสถาบัน การร่วมประเพณีต่างๆในชุมชน เช่น กิจกรรมแห่เทียนพรรษา กวนข้าวมธุปายาสของวัดจะทิ้งพระ กิจกรรมทอดกฐิน กิจกรรมวันลอยกระทง เป็นต้น จากการจัดกิจกรรมต่างๆ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร ผู้เรียนมีวินัย คุณธรรม จริยธรรม และเจตคติที่ดี ต่อการประกอบอาชีพ สามารถดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับรางวัลจากกิจกรรมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สาม เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน พัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ครูได้รับการพัฒนาในด้านการผลิตสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการนิเทศการสอนของครูทุกคนอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ครูเข้าร่วมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ครูเข้ารับการอบรมทางวิชาการเพื่อพัฒนาวิชาชีพให้มีความเจริญก้าวหน้า ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้บริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือ จัดกิจกรรมพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เยี่ยมนักเรียนที่เจ็บป่วย เยี่ยมนักเรียนที่มีความบกพร่อง จัดหาทุนสนับสนุน ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือ จากการประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน ครูมีกระบวนการทำงานอย่างเป็นระบบ และเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงาน กลยุทธ์การบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง ได้พัฒนานวัตกรรมการบริหาร ระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการบริหารสู่ความเป็นเลิศ มีสารสนเทศเผยแพร่บนเว็บไซต์ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้สร้างความสัมพันธ์กับชุมชนและเครือข่าย อย่างเหนียวแน่นหลาย ๆ รูปแบบ ได้รับความร่วมมือจากชุมชนเป็นอย่างดี ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ และทรัพยากรในการพัฒนา เช่น มูลนิธิเวลูล่าสนับสนุนเงิน สามหมื่น บาท เพื่อทำโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพ ศิษย์เก่ามอบเงินและจัดทำหลังคาสำหรับสถานที่แปรงฟันของนักเรียน สหกรณ์สทิงพระมอบเงินสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียน เป็นต้น ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองอยู่เสมอ และได้นำความรู้มาใช้ในการพัฒนาระบบบริหารจัดการ ได้จัดทำนวัตกรรมเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สถานศึกษาปลอดภัย ตลอดจนส่งเสริมให้ครูทำนวัตกรรมเกี่ยวกับการพัฒนาการเรียนการสอน การพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่งผลให้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นผู้บริหารสถานศึกษา คุณธรรม จริยธรรม และผลงานดีเด่น เนื่องในงานวันครูของอำเภอสทิงพระ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ได้กำหนดประเด็นท้าทายจำนวน สาม เรื่องคือ หนึ่ง การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สอง การพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ สาม การพัฒนาและส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่องของโรงเรียนบ้านจะทิ้งพระ โดยทั้งสามประเด็นได้ใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ และกระบวนการ พี แอล ซี มาดำเนินการ สำหรับการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ดิฉันจะให้ความร่วมมือกับการพัฒนาการศึกษาในทุกๆด้าน พร้อมเสียสละเวลา ทุนทรัพย์ แรงกายและแรงใจ ตลอดจนปฏิบัติงานที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายจนงานประสบความสำเร็จ ตามปณิธานคือ มุ่งมั่นจริงจังและจริงใจ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งไว้เป็นอย่างสูง ขอบพระคุณค่ะ